สวัสดีครับ พบกับ Darkest Dungeon part ที่ 81 นะครับ part นี้จะไป ตีกา มันมาให้ตีก็ต้องตี <laughs> ก็จะไปตีกานะครับ <laughs> กามาอะไรตอนนี้ว่า โอเค ตีก็ตี หย่องที่ไหนล่ะมันแค่อีกา จัดปะ let's go แล้วก็ อันนี้คือตัว signature เรา ใช่ไหมวะ <laughs> ใช่แหละ อ่ะ ตัวรองมาก่อน แล้วก็ เฮ้ยไม่เอา พี่ไฮเวย์แมนของเราดีกว่า แล้วก็ อ่าฮะ เจ้านี่แหละ ดีปะวะ ดีแหละ ติดอาวุธ เอาเป็น ก็ของเดิมๆของเจ้าที่เจ้าเคยใส่แล้วนะพอหนุ่มน้อย <laughs> เอาไป แต่คราวนี้ผมจะเพิ่มไอ้นี่เข้าไป ตีแม่น ไฮเวย์แมน สิ่งที่เราต้องทำก็คือใส่ ทุกอย่างที่มี แล้วก็ยิงที่หน้ามันซะ เราจะเพิ่มถึงขีดสุด อ้าวผิดอัน ตอนนี้ ส่วนเจ้า ต้อง ใช้ นี่เราก็ ปึ๊บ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  แล้วก็หมวกของเจ้า ก็ work อยู่ อ่ะ อ๋อไม่สามารถรีทิสได้เอาเข้าใจแล้วจ้ะ เราได้ข้าวมาฟรีซึ่งเราไม่ได้ใช้ เราจะใช้ของพวกนี้ทั้งหมด อ่ะการสถานะ horror เข้าไป น้ำมนต์นิดหน่อย เดี๋ยวเช็ค speed ก่อน speed 6 speed 7 speed ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด6ทำไม speed นี่มันน้อยอะ งง armor trinket อ๋อดอทลดเอาไว้ไม่ใช่ อ๋อ อันนี้ใช่ไหม เนี่ยงงกับอันนี้ ทำไม speed มันลงหนึ่งทั้งที่ไม่มี อะไรที่ทำให้ อ๋อ อย่าไปยองมันก็แค่อีกา เราเน้น ตีโต้จริงๆเราเอาไฮเวย์แมนมา2ตัวก็ได้นะ ผัดกันตีอุ้ย มันได้ turn ก่อนอยู่แล้วล่ะ เอือ ฮิวก่อน โอเคไม่เป็นไร ดูมันทำ ผม จัดการลังก่อน โอเค ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวให้ โอ้ นี่เพิ่ม ไอ้นี่แล้วนะเนี่ยขนาดเพิ่ม accuracy เยอะนะ ฟลอร์ ต้องอย่างเงี้ยแหละ แจ่มมาก
Masterfully executed.
มันไม่ขยับอยู่แล้วล่ะ โอ้ โอ้คือ เจ็บมาก นิดนึง โอ้มันไม่ตี Highwayman รัวๆ โอ้ มืดตื่นเลย หลบได้อย่างเดียวเลย โอ้โหจิกรัวๆเลยเว้ย โอ้ไม่ตี Highwayman เลย กูจัด Highwayman มา4ตัว จะมีความหวังกว่าเยอะ turn 4ละ น่าจะไม่ได้ เนี่ยมันไม่ตี Highwayman เลยอะเอือ อ๋อ อย่างน้อยเอาไอ้ข้างหลังไปให้ได้ก่อนแล้วกันนะ น้อยมาก มันหนีไปละ
The bigger the beast, the greater the glory.
ไม่ได้อะไรเลยกลับเมือง โอ้มันไม่ตี Highwayman เลยอ่ะเสียใจอ่ะ ติดโรคอะไรกันมาก็ไม่รู้
In time, you will know the tragic extent of my failings.
อ๋อตอนนี้เราถึงระดับวิกฤตที่ทุกคนกำลัง สูบเลือดสูบเนื้อกันเองแล้ว ทุกคนกำลังกระหายเลือด
A mighty sword arm anchored by holy purpose. A zealous warrior.
ทุกคนกำลังกระหายเลือดกันหมด เราควรจะทำยังไงดี เอาไม่เป็นไรไว้คราวหน้าเดี๋ยวเราจะต้องทำการบริษัทกำจัดยุงแล้วล่ะ โอเคครับสำหรับ Darkest Dungeon ก็มาเป็น part สั้นๆ ก็เอาไว้เจอกัน part หน้าสวัสดีครับ